นะครับ วันนี้เรามาเข้าหมายเดิมกันอีกทีนะครับ ก็คือหมายริมแม่น้ำโขงเหมือนเดิมครับ เย็นๆนะเนี่ยประมาณตอนนี้ประมาณ4 โมงนะครับ ผมก็จะมา ลองดูว่า วันนี้จะโดดอะไรโอ้ยเกือบปากแตกแล้ว เฮ้ย เขาจะมาลองดูครับว่าวันนี้จะโดนอะไร บ้างนะครับ น้ำลงค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ แถวนี้มันกัด popper ดีนะครับ ก็เราก็เปิดด้วย popper เหมือนเดิมเลยนะครับ นาใช้เหยื่ออะไรครับ คำถามที่เยอะมากเลยก็เป็น popper นะครับของแจ็คสันนะครับ มันแล้วแต่หมายด้วยนะ บางหมายก็กัด pencil บางหมายก็กัด popper นะครับ แต่อะไรก็ได้ครับที่เป็นผิวน้ำนะครับผมจะชอบเล่นผิวน้ำมากกว่านะ ลองดูครับ ริมโขงเชียงคาน ไปกันครับ แดดมาแล้ว ไม่ได้เอาแว่นมาซะด้วย ตรงนี้มันเป็นร่องน้ำเล็กนะครับ เหมือนปลาก็จะมาโฉบๆแถวนี้เยอะอยู่นะ โอ้ยโอ้ยปลาไล่กัด โอ้โห ปลาไล่กัดลูกปลาครับ อาจจะต้องได้เดินข้ามเกาะแล้วครับ ตอนนี้มันเดินได้นะครับ เดี๋ยวเราสังเกตอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ามันยังไล่กัดอยู่เดี๋ยวเราจะเดินตามไปนะครับ แถวนี้ปลาชุมเหมือนกันนะ โหไล่กัดดุมากเมื่อกี้ เราก็เริ่มมีเสียงดังนะ ไม่เคยล้างเลยนะ เสียงเริ่มดังมา มาแล้วครับตัวแรก ตัวแรก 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 อะไรเอ่ย เป็นสนากครับ แถวนี้สนากเยอะด้วยนะครับ เหมือนเคยครับ สะสมไว้ก่อน ครับแต้มแรกมาแล้ว เนี่ยมันเป็นร่องน้ำเล็กๆนะครับ ปลามันก็จะโฉบเข้ามาตามร่องเนี่ยแหละ มันก็มีสนากับกระสูบนะครับมีอยู่2อย่างครับที่เข้ามาโฉบเราครับ ฟุกๆหน่อยก็จะเจอสนากใหญ่ครับ ตอนนี้เราเดินมาตรงเกาะกลางแล้วนะครับ ผมเห็นปลาขึ้นอยู่แถวนี้นะ ปลาไล่กัดลูกปลาเยอะมากครับ ไล่กัดแบบ ไล่กัดอย่างมันอะ แต่เหยื่อป๊อปนี่ ไม่สนเลยนะครับ ทำระยะไม่ได้ด้วย เงียบกริบ พอเราเดินมาแล้วหายเลย อ๋อ ตรงนี้ก็มีปลาเล็กปลาน้อยขึ้นนะ ข้างๆฝั่ง อุ้ย อุ้ย เจอฝูงเจอฝูง เจอฝูง นี่ใหญ่โดนเลย โอ้ยใหญ่ด้วย เจอฝูงเจอฝูง เฮ้ยใหญ่ด้วย โอ้โหโอ้โห ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เฮ้ย มาแล้วโอ้โหกระสูบ ไอ้ใหญ่ ใช้ได้โอ้ยไซส์ใหญ่ นี่ละ โอ้ยไซส์นี้ ต้องขอถ่ายรูปหน่อยแล้วแบบนี้ อยู่นิ่งอยู่นิ่งถ่ายรูปกัน โอเคเราตามฝูงจนเจอนะครับ เดินเลาะไปเรื่อยๆมันก็เห็นมันแบบไล่ลูกปลาหลายครั้งแล้ว ผมก็เดินตามมาตามมา แล้วมันก็เข้าในจุดที่ เราสามารถ ตีถึงนะครับ เห็นมันวับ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 ก็ตีถึงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห จัดไปครับ2 แต้ม ล้นตะกร้า ต้องบอกว่าล้นตะกร้าตัวนี้ โอเค ดูครับจะมีอีกไหม อันนี้ก็ยังเห็นปลามันแบบบุ้มบั้มบุ้มบั้มอยู่นะ นี่นะ คือตีแถวนี้ต้องสังเกตดีๆนะครับมันขึ้นตรงไหนเดินตามเลยครับ อันนี้น่าจะหมดแล้วแถวนี้ น่าจะเงียบแล้ว ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลั๊กลองดูกันบ้างนะครับ ไม่ได้เล่นเหยื่อปลั๊กนานเลยนะเพราะว่าช่วงนี้ popper นี่เอาดีมากนะ นะครับลองเล่นปลั๊กกันดูบ้างโอ้ยสีนี้เดียว คือรุ่นเดียวกันแหละแต่ว่า มันจะแพงเลยขนาดนี้400 กว่าบาท ถ้าเป็นอย่างนี้ก็300 กว่าบาท400 กว่าบาท รุ่นเดียวกันแต่แพงกว่ากันเอาลองดูดิ ลองจุดเดิมกันแล้วกันตรงที่ ได้ปลาเมื่อกี้นะ ก็ อย่างนี้ก็มี <laughs> โอ้ยเท่ากันเลยเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย ปลาอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> คิดว่าเพื่อนเหรอนี่เอาแต่สีเหมือนกันเลยนะ โอ๊ยโอ๊ยเลือดเลือดเลือด มันเกี่ยวหางมานะเมื่อกี้ คงคิดว่าเป็นฝูงมันนะน้อง ว่ายตามมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราก็เดินมา ลองดูด้านหลัง เครื่องสูบน้ำดูบ้างนะครับ ข้างบนเริ่มเงียบละ เริ่มไม่เจอตัวแล้วนะครับ นี่ครับด้านหลังเครื่องสูบน้ำ ลองดู อยากเดินไปตรงกลางจัง ผมจะลองเดินไปตรงกลางดูไม่รู้จะเดินได้ไหม น่าจะได้แหละ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ พอแล้วแหละ แค่ออกมา เยือนหมายเฉยๆนะครับ ช่วงเย็นนะประมาณ ชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็เจอตัวอยู่ เหมือนเดิมครับไม่แฮวนะครับ โอเค มาชมผลงานกันดีกว่า ตั้ง ได้เลย ก็หมายนี้ เป็นไปตามคาดนะครับ ก็คือกัด popper นะครับ ผลงานเราก็2แต้มวันนี้โอ้ย แต้มแรกก็เป็นสนากนะครับ ที่กัด ก่อนเลยสนากโอ้โหหางแบบ หางเย็นมาก แล้วก็นี่เลยแต้ม2ของเราโอ้ย ไซส์น่าจะประมาณ 3-4 ขีดว้าว <laughs> ก็ได้สนุกครับวันนี้ เป็นอีกหมายที่แนะนำเลยนะครับ มาเชียงคานพกคันเบ็ดมาเลยนะครับ มีที่ให้ตกไม่ไกลนะครับ นิดเดียวจากตัวเชียงคานนะครับ เนี่ยดูง่ายๆก็คือ ที่สูบน้ำครับ มากันได้เลย แล้วก็ลงมาได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ครับ คลิปหน้าเราจะไปลุยที่ไหน ไปเยือนที่ไหน ในเวลาแค่แบบว่า จะพยายามทำ คลิปที่แบบว่าไปเยือนสักชั่วโมง2ชั่วโมงเลยครับ แต่ละที่นะ เพราะว่าไม่อยากใช้เวลาเยอะ วิวก็สวยๆแบบนี้เลย ไปครับแล้วเจอกัน ดูทางกลับบ้าน